IRoamAlone ที่มีผู้ติดตามถึง 2 ล้านกว่าบัญชีค่ะ ได้ออกมาพูดถึงข้อดีของโควิด-19 แต่ก็ทำให้ชาวเน็ตไม่พอใจ สวัสดีค่ะ เล่าให้เพื่อนฟังในวันนี้นะคะ จะมาพูดถึงแฮชแท็กดังที่กำลังถูกวิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องในวันสองวันมานี้ค่ะ ก็คือแฮชแท็ก IRoamAlone เรื่องราวเกิดจากช่อง YouTube ชื่อดัง IRoamAlone ที่มีผู้ติดตามถึง 2 ล้านกว่าบัญชีค่ะ ได้ออกมาพูดถึงข้อดีของโควิด-19 แต่ก็ทำให้ชาวเน็ตไม่พอใจ โดยช่อง IRoamAlone เนี่ยเป็นช่อง YouTube ที่มีคอนเทนต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวค่ะ โดยมีคุณมิ้นท์ มณฑลกษาติกุล เป็นผู้ดำเนินรายการ ล่าสุดเขาได้ไปเผยแพร่คลิปลงช่อง YouTube IRoamAlone เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม โดยชื่อตอนว่า USA EP 1 บินไปอเมริกา 24 ชั่วโมงถึง ซึ่งเป็นคลิปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกในรอบ 1 ปีของคุณมิ้นค่ะ โดยภายในคลิปก็มีทั้งการรีวิวการเตรียมเอกสาร และรีวิวที่พักของเจ้าตัวค่ะ แต่จุดสำคัญนะคะที่ทำให้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของคลิปนี้นะคะ ก็คือในท้ายคลิปเนี่ยคุณมิ้นได้บอกว่าการได้มาอยู่ในที่ซึ่งไม่ได้พูดภาษาของเรา ได้มองสองข้างทางที่เราไม่คุ้นเคย เป็นสิ่งที่เคยทำมาตลอดช่วงก่อนหน้านี้ จนลืมไปว่ามันพิเศษขนาดไหน พอมาวันนี้เป็นความรู้สึกที่พิเศษมากๆ มองว่าข้อดีข้อเดียวของโควิดคือทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราเคยมี ได้มองเห็นความพิเศษในความธรรมดา หลังจากที่คลิปของคุณมินนะคะ ได้ชมข้อดีของการเกิดโควิด-19 ได้กระจายไปทั่ว ทำให้เกิดกระแสโจมตีจนเกิดแฮชแท็ก IRoamAlone ขึ้นมาค่ะ มีทั้งฝ่ายที่เห็นว่าสิ่งที่คุณมินพูดเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรค่ะ เขาแค่มองโลกในแง่ดี และพยายามหาข้อดีเพื่อปลอบใจทุกคนในยามวิกฤตนี้ แต่ก็ยังมีอีกฝั่งค่ะที่บอกว่ามันคือความเห็นแก่ตัวของคนที่มีฐานะ ไม่ได้มองผลกระทบจากโควิด-19 ว่าแท้จริงแล้วทำให้เกิดผลเสียมากน้อยแค่ไหน และเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนที่ไม่มีเงินค่ะ หลังจากที่มีกระแสในด้านลบโจมตีอย่างหนักนะคะ ก็ทำให้คุณมิ้นท์เนี่ยได้ออกมาเคลื่อนไหวค่ะ และขอโทษกับสิ่งที่ได้พูดไป โดยเขาบอกว่ามิ้นขอโทษด้วยนะคะ ถ้าสิ่งที่พูดออกมากระทบจิตใจของคนหลายๆคนในสถานการณ์นี้ โควิดไม่มีข้อดีเลยล่ะ ในความหมายของคลิป คือการได้เดินทางอีกครั้งมันพิเศษมากๆเท่านั้นเลยค่ะ เพราะมิ้นมีอาชีพเป็นนักเดินทาง พอโควิดมาก็แย่เหมือนกัน แต่ก็เทียบไม่ได้กับการสูญเสียของคนอื่นๆ ยังไงขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆ และจากคำขอโทษของคุณมิ้นทำให้มีคนให้กำลังใจมากมาย และบอกว่าพร้อมเข้าใจในสิ่งที่คุณมิ้นกำลังสื่อค่ะ สำหรับวันนี้เล่าให้เพื่อนฟังก็ขอลาไปก่อน สำหรับใครที่อยากจะให้เล่าข่าวไหนให้ฟัง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ